ไม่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 
หืมเค้กมีอะไร
ไม่ดูนี่ นี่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 คุณมินเขาส่งข้อความมาบอกด้วยอ่ะเอาคุกกี้อร่อยมากขอบคุณนะคะอย่างเงี้ย
หรอ
อืม แล้วก็ยังส่งรูปกระป๋องเปล่ามาให้เราดูด้วยนะว่าแบบกินหมดกระปุกแล้วอ่ะโอ้โห เราโคตรดีใจเลยอ่ะ
ดีใจมากเลยอะดิ ดีเล่า
อืมในที่สุดเขาก็ได้กินคุกกี้ที่เราทำให้สักที เออแต่ไมค์ก็ส่งรูปให้เราดูเหมือนกันนี่ใช่ปะ
อืม ใช่ อร่อยมากเลยเรากินหมดตั้งแต่วันแรกเลยอะ
แต่เราว่ารูปที่ไมค์กับคุณมินส่งมามันคล้ายกันเลยนะ
หืม
เนี่ย
ไหน
ดูดิ
ไม่เห็นจะเหมือนกันเลย
ดูดิยังกระถ่ายจากที่เดียวกันเลยนะ
ไม่นะ เราว่าลูกของเราสวยกว่าตั้งเยอะ
อืมอ่ะโอเคไม่เหมือนก็ไม่เหมือนแต่ว่า ยังไงเราก็ต้องขอบคุณไมค์มากนะที่ให้เราได้คุยกับคุณมินอ่ะ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
อืมยังไงก็ต้องขอบคุณแหละ <laughs> อืม ตอนนี้คุณมินทำอะไรอยู่นะ ข้อความไปหาหน่อยดีกว่า อืม ไม่ เนี่ย ดูดิแปลกมากเลยคือเราอะพิมพ์ข้อความหาคุณมินเว้ยแต่ตอนที่เรากดส่งอะเครื่องไมค์ก็ดังอย่างกับเราพิมพ์หาไมค์อย่างนั้นดิ ดูดิเนี่ย เนี่ย
ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยแบบ มีคนส่งข้อความหาเรา พร้อมๆกับที่เค้กส่งไปหาเขานั่นแหละ
อืม
เออ
ไม่น่าบังเอิญขนาดนั้นปะ
แบบ เออแล้วเนี่ยส่งอะไรไปหาเขาเยอะแยะอะเขางงแล้วมั้งเนี่ย
โอ้จริงด้วย ดูก่อน อืม
เออที่จริงเรา คือ
ก็คงบังเอิญอะไรเนาะ ไมค์จะเป็นนักเขียนมินไปได้ยังไง เราน่าจะคิดมากไปเองอะ
ถ้าเค้กรู้อะ ต้องโกรธแน่เลย แต่ก็ไม่อยากจะปิดแล้วอะ เอาไงดี เอาไว้หนังสือออกค่อยบอกแล้วกัน
หลับคาโต๊ะอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยไม่ขอโทษ เราเสียงดังทำไมตื่นเลยอ่ะ เอ้ย ไม่ ทำไม พวกขนมที่เราฝากไม้ไปให้คุณมินถืออยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออ
คือ คุณมินเขาไม่ได้อยากได้ใช่ปะ
ที่จริง
นี่ไมค์โกหกเรา เพราะว่าไมค์กลัวเราเสียใจใช่ปะ
เอ้ยไม่ใช่นะ
ไม่เห็นต้องโกหกเลยเราเข้าใจอยู่แล้ว
เออ
คือ เราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วเว้ย แค่ได้คุยแค่เนี้ยมันก็ดีสุดๆแล้ว
ที่จริงคือเรา เออเค้ก
อืมไม่เป็นไรไม่คือ เราก็เสียใจอะนะแต่ว่าแบบ เราก็เข้าใจคนนักเขียนนั่นแหละเขาก็คงไม่อยากยุ่งกับใคร สำหรับเราแค่ได้คุยแค่เนี้ยเราก็ดีใจแล้ว
ที่จริง เออ เราอะ คือนักเขียนมินเองแหละ
ฮะ ไม่หมายความว่าไงอะ
เรากับนักเขียนมินอะคือคนคนเดียวกัน
ไม่จะบอกว่าไมค์คือ นักเขียนมินคนที่เราคุยด้วยนะ
ใช่
แล้วทำไมไม่บอกเราอะ
เราไม่กล้าบอกอะ เรากลัวเค้กผิดหวัง
ผิดหวังอะไร
ก็ นักเขียนที่ชอบมาตั้งนาน เป็นแค่ผู้หญิงที่ไร้สาระ นอนก็กลน แถมยังใช้ชีวิตไปวันๆอีก
ไม่จริงเลยไมค์ ยิ่งเรารู้อะ เรายิ่งชอบมากขึ้นไปอีกเพราะว่า นักเขียนคนที่เราชอบมาตั้งนานกับคนที่เราเห็นครั้งแรกเราชอบเลยอะ เป็นคนคนเดียวกัน
นี่บอกกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ดิโหชีวิตมันก็ยากอยู่แล้ว เรื่องแค่นี้ทำไมเราต้องทำให้มันยากขึ้นไปอีก
ก็จริง
เออ ว่าแต่ทำไมต้องเก็บตัวขนาดนี้ด้วยเนี่ย นี่ถ้าแฟนคลับรู้นะว่าตัวจริงสวยขนาดเนี้ยเราว่านิยายต้องขายดีมากๆแน่ๆเลย
ก็อยากให้คนชอบเราที่ผลงานมากกว่าไง
อืมก็จริงนะ อ้อแต่ว่า เราสงสัยอยู่อย่างหนึ่งอะ ทำไมนามปากกาต้องเป็น มินดีนิมด้วย มันมาจากอะไรอะ
ก็คือชื่อของเราเนี่ยแหละ Mind ไง MIND ข้างหลังก็เป็น Mind เหมือนกัน แต่ว่าเขียนกลับหลังเป็น MIND NIM ก็เลยอ่านว่า มินดีนิม เทปะ
อืม เข้าใจแล้ว แต่ใครมันจะไปรู้วะเนี่ย
ก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้นี่ <laughs> เราขอโทษนะ ที่โกหกเค้กอะ
อืมไม่เป็นไรเลยยังไงตอนเนี้ยเราก็รู้แล้วแต่ว่าตอนเนี้ยยังไงนักเขียนมินก็ต้องไปเขียนหนังสือต่อนะคะเพราะว่าแฟนคลับคนเนี้ยอยากอ่านแหละ
ได้เลย
แต่ว่า ขอแอบดูนิดนึงได้ไหมอะ
ไม่ได้
นิดนึง
ไม่ได้
อืม
ไปเลยไปเลย เราจะทำงานต่อแล้ว
อืม อืม
ไม่ได
อื้ ม
ไว้ดูตอนที่เราเขียนเสร็จแล้วแล้วกันเนาะ
ก็ได้ก็ได้แต่ว่า ก่อนจะออกไปอ่ะขอก่อนในฐานะแฟน
หึ
แฟนคลับได้ไหมคะ
ขอขอบคุณแฟนคลับคนนี้มากๆ ที่ทำให้เราได้มีกำลังใจกลับมาเขียนอีกครั้งนะ
อืม เต็มใจเลยค่ะ
ขอกอดหน่อยได้ไหม
แต่ว่าถ้าเป็นมากกว่าแฟนคลับอะต่อไปจะไม่ใช่แค่กอดแล้วนะ
เค้ก